ถ้าท่อขนาด สี่ร้อย หรือ สิบหก นิ้วที่มีแรงดัน สามจุดห้า บาร์ ถ้าเจาะรูขนาด สอง นิ้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าแรงดันน้ำจะมหาศาลสักแค่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไม่ต้องซีเรียสครับ นี่มันทางของเรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของทีมงานน้ำบานวันนี้นะครับ เป็นการจ้ำท่อเมนขนาด สิบหก นิ้วออก สี่ นิ้วนะครับ แก้ไขข้อมูลจากคลิปที่แล้วที่บอกว่า สิบสอง นิ้วนะครับ ประทานอภัยด้วยนะครับ ซึ่งหลายท่อบริเวณนี้เราทราบดีนะครับว่าอยู่ส่วนไหนและประเด็นหลักที่เราจำท่อเมนขนาด สิบหก นิ้ววันนี้นะครับ ต้องการจะให้แรงดันน้ำดันขึ้นเขาไปนู่นนะครับ และเรื่องมาตราของการบอกขนาดท่อในวันนี้ขออนุญาตใช้มาตราเป็นนิ้วนะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายๆ โดยที่วันนี้เรื่องราวเราขอเริ่มจากการเปิดหน้างานก่อนเลยนะครับ ซึ่ง ห้าสิบ เซนแรกก็ยังชิลอยู่นะครับ ต่ำกว่านั้นไปแล้วต้องมี guideline แล้วครับ
เป็นคนธรรมดาบางคนบนฟ้าอยู่แสนไกลก็รู้ดีในวันนี้ว่าเธอน่ะควงแขนใคร อยากได้ตัวเธอมาไว้แล้วฉันต้องใช้แผนใคร และเธอก็ไม่ต้องกลัวฉันมีให้ตัวและแทนใจ
และที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับอาณาบริเวณนี้มันมีเรื่องราวครับ คือทางด้านหนึ่งของท่อเมนเป็นผนังของท่อระบายน้ำนะครับ และเยื้องกันลงไปอีกนิดก็เป็นอีกท่อหนึ่งขนาดไซส์ งานนี้เราเลยต้องสร้างอุปกรณ์ชนิดพิเศษที่สร้างมาเพื่อแก้ปัญหาเคสนี้โดยเฉพาะ โดยที่เราตั้งชื่อเคสนี้โปรเจกต์นี้ว่าจัมกลางอากาศ
ครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอที่งดงามทุกคราที่ได้มอง
โดยที่ท่อชนิดนี้เราเรียกกันเองว่าท่อโดบนะครับ ตัวเขาจะเป็นโลหะนะครับ แต่ผิวนอกเขาจะเคลือบ พี อี ผิวในก็จะเป็นคอนกรีตนะครับ เราจะทำการเปิดผิว พี อี ออกและกรีดเนื้อที่เป็นโลหะออก สอง ตารางนิ้วเศษๆนะครับ จากนั้นเราก็นำอุปกรณ์ชนิดพิเศษที่เราสร้างกันขึ้นมาเองที่เราเรียกกันว่าจัมกลางอากาศนำมาเชื่อม mark ตำแหน่งเอาไว้ แล้วก็ระบายแรงดันน้ำในเส้นท่อ
สมองมันจดจางถ้าเธอนั้นจะไม่มองมาถอยดูว่าจากคงงดงานนางฟ้าองค์ใดลงมาดังเทพธิดา
พอแรงดันน้ำในเส้นท่อเริ่มสงบ เราก็เริ่มปฏิบัติการแผนถัดไปทันทีนะครับ คือการเชื่อมจริงๆ ทุกอย่างที่ทำวันนี้ตามแผนตาม step ทุกขั้นตอนนะครับ มาช้าตรงที่แรงดันน้ำ เพราะเป็นอะไรที่เราคำนวณให้เป๊ะไม่ได้จริงๆนะครับ ว่าเขาจะสงบตอนไหนยังไง เป็นการเชื่อมทับหน้าสามชั้นที่หวังผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนทางด้านบนก็ประสานท่อเมนเป้าหมายรอไว้เลยนะครับ step ของเราวันนี้ก็คือการจ้ำท่อ สิบหก นิ้วออก สี่ นิ้ว และลดออกสองนิ้วแล้วไปเข้าเมน สี่ นิ้ว จึงเป็นเรื่องราว เจ็ด ชั่วโมงเศษๆที่ย่อลงอย่างพิถีพิถันเป็นคลิปผ่านเวลา สี่ นาทีที่จะรบกวนเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆนะครับ เป็นเกียรติช่วยตั้งชื่ออุปกรณ์พิเศษที่เราทีมงานน้ำบานได้สร้างขึ้นในวันนี้ รบกวนช่วยตั้งชื่อให้เราหน่อยครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับ ฝนจะตกท่อจะแตกไม่เลือกวันเวลาและสถานที่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับ สวีดัสสวัสดี